ทีมงาน Godfather ตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับมาดูเรื่องเงินกู้ 2,000 ล้านของอบจ.สงขลาที่จะเอามาซ่อมเอามาสร้างถนนที่กำลังเป็นเรื่อง Talk of the Town ของชาวสงขลาอยู่ในตอนนี้นะครับคงจะได้ยินได้ฟังทั้งในส่วนของภาคประชาชนที่ออกมาท้วงติงว่ามันคุ้มค่าไหมกับการที่ชาวสงขลาต้องมาแบกภาระหนี้คงจะได้ยินได้ฟังนายกอบจ.สงขลาออกมาชี้แจงออกมาพูดถึงข้อดีและก็ประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับกันไปแล้วนะครับก็มีเหตุมีผลฟังได้ทั้งสองฝ่ายครับแต่ว่าวันนี้ทีมงานตัวพ่ออยากให้ฟังเสียงประชาชนเสียงของชาวบ้านเสียงของกำนันเสียงของผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นเสียงของชาวสงขลาเหมือนกันแต่ว่าเวลาพูดแล้วไม่ค่อยมีใครได้ยินว่าเขาเดือดร้อนเรื่องถนนเรื่องทางสัญจรกันยังไงและรอคอยเวลานี้มาเป็น10 ปีแล้วครับ เราลงพื้นที่ไปดูสภาพถนนสายเขาวังชิงหนำคอกอยู่ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลท่าโพอำเภอสะเดานะครับที่เป็นเส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอคลองหอยโข่งกับปาดังเบซาระยะทาง 1,700 เมตรแต่ตอนขับรถนี่เหมือน 1,700 กิโลเมตรเลยครับกว่าจะผ่านเส้นนี้ได้ เพราะว่าถนนทั้งสายนี่มันมีแต่หลุมเหมือนรางหมากขุมเหมือนรางขนมครกยังกระหลุมระเบิดเขมรต้องขับหลีกหลุมเลี้ยวไปซ้ายทีเลี้ยวไปขวาทีวันดีคืนดีตีลังกาก็มีและมันเป็นแบบนี้มา10 ปีแล้วนะครับไม่ใช่ว่า10 วันแล้วจะให้ชาวบ้านรออีกกี่สิบชาติครับกว่างบจะลงมาเพราะว่าที่ผ่านมานี่ชาวบ้านต้องลงขันซ่อมถนนกันเองครับวิ่งกันไปซ่อมกันไปขวิดตุงขวิดท้ายกันไปมันไม่ไหวแล้วจริงๆครับไอคนที่มีถนนดีๆก็แหลงได้แหละครับแต่ว่าชาวบ้านที่นี่มันแหลงไหลไม่ออกครับรถมันขวัดจนแค้นจุกอกหมดแล้วครับอยากได้หลุมไหนมาเลือกเอาไปเลยครับชาวบ้านที่นี่เขาไม่เอาแล้ว คิดดูสิครับว่าชาวบ้านเขาจะเซ็งขนาดไหนเขาจะเดือดร้อนขนาดไหนเส้นนี้ไม่เฉพาะชาวบ้านหรือว่านักเรียนนะครับที่ใช้กันทุกวันคนมาเลก็ใช้เส้นนี้เหมือนกันนะครับอายเขาไหมครับจะปล่อยไว้แบบนี้เลยครับนี่คือหนึ่งในถนนที่อยู่ในแผนของงบเงินกู้ 2,000 ล้านที่อบจ.จะนำมาทำใหม่รวดเดียวเลยครับทั้งสาย 1,700 เมตรตามแผนนี่จะเริ่มทำในช่วงมกราคมปีหน้าครับอันนี้ไม่ใช่ว่าจะเข้าข้างใครนะครับเราเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับกับการตรวจสอบการใช้งบ 2,000 ล้านบาทที่กู้มาอันนี้ดีเลยครับมันไม่เคยมีมาก่อนแต่ก็อยากจะให้ฟังเสียงจากปากคนที่อยู่ในพื้นที่จริงๆว่าเขาเดือดร้อนเรื่องถนนแค่ไหนและเขาดีใจแค่ไหนถ้าได้ถนนสายใหม่เส้นนี้ลองฟังเสียงพวกเขาหน่อยสิครับเริ่มจากคนนี้เลยนางณัฐิการเกษมคุณานนท์หรือว่ากำนันพรกำนันตำบลท่าโพอำเภอสะเดาครับเจ้าของพื้นที่
ทางหมู่บ้านทางอบตได้คนเราไม่ได้ว่าคนนั้นไม่
อ่ะฟังครับ
ค่ะ ทีนี้เส้นนี้คือเส้นถนนสายเขาเรียกว่าปลายเลน ความยาวก็ประมาณโลเรือ แต่มันไม่ถึง2 โลนะแต่ว่าด้วยว่าความลำบากของที่เนียนมีมากมายคนที่สัญจรทางเนียนจะรู้เลยว่ามากเด็กโรงเรียนล่มลงโบไปทำห้างกลางค่ำกลางคืนอีเคเร็วก็ไม่ได้เพราะว่าลุ่มนางเพนลบทำห้างกลางดึกก็ต้องไปเร็วแล้วล่มปงรถ ไม่ว่ารถเครื่องไม่ว่ารถยนต์ได้เป็นเนี่ยมีปัญหามากเด็กโรงเรียนได้ล่มกันก็คือมีหลายคนเลยแต่ก่อนก็เคยลงข่าวไปเลยว่าเขาล่มจากถนนสายนี้แต่ว่าในโครงการโรงเรียนเพียนเห็นด้วยก็ว่าเราลำบากแต่ที่เขาไม่ลำบากเขาอาจจะไม่เห็นด้วยแต่สำหรับถนนสายเนียนพี่มีความเห็นว่าเห็นด้วยเพราะเราลำบากมากๆกิโลว้าหรอกฝากท่านนายกด้วยว่าช่วยพิจารณาตรงนี้มาให้สำหรับเจ้าตำบลถาโพกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่สมมติว่าถ้าโครงการ2,000 ล้านนี้แต่ถ้าไม่มานี่ยังถูกกันขนาดไหนเลยนี่
การตรงนี้ก็พี่ก็คิดว่าเราก็ ขึ้นได้เลยนะที่ไอ้ที่ลมกันลมนะไอ้ที่ลำบากก็ลำบากกันไปแต่ว่าถ้าว่ามันได้มาอันพี่อยากว่าให้เล็งเห็นตรงนี้ว่าชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆไม่ใช่ว่า เรามาอีกขีดสร้างภาพกันเบิ่ม
ฟังกำนันแล้วมาฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหมู่6บ้านหนำคอกนางวิลาวันแก้วคงอ่ะฟังสิครับฟัง
ถนนนี้เป็นถนนสายเลี่ยงเมืองไปสนามบินหาดใหญ่ค่ะคนที่มาจากปะดังเรือนั้นคือการ เดินทางเนี่ยมันจะเป็นทางตรงไปยังสนามบินคือตรงไปเลยนะคะ ถึงที่นี้อันดับแรกเลยความสำคัญถนนสายนี้ก็คือ พ่อแม่พี่น้องที่เขาขี่รถเครื่องรถและมีหลายครั้งเลยค่ะที่เลื่อนหลุมบาดเจ็บสาหัส ก็ไม่รู้ทำผือผู้ใหญ่บ้านก็คือได้แต่ว่าช่วยกันเอาอะไรดินเอาเนี้ยปูนในพวกเนี้ยมาอุดบ้านทางที่เป็นหลุมเป็นบ่อครั้งก่อนทำไมสิเป็นสจอีกคนหนึ่งค่ะก็ขอทำเรื่องขอไปยังอบจโดยที่ว่า ชายยางมอตอยเนี่ยมาอุดให้พ่อแม่พี่น้องในหมู่บ้านได้ช่วยกันอุด นะคะถ้าหากว่าเป็นไปได้ถ้าว่าทางอบจเรียงเห็นความสำคัญถนนสายนี้ผู้ใหญ่ขอร้องให้ทำให้เร็วที่สุดนะคะ
ทีนี้มาฟังเสียงของชาวบ้านตัวจริงเสียงจริงกันบ้างครับฟังครับต้องฟังเลยครับ
วันนี้ชาวบ้านที่ สัญจรเราเดือดร้อนยังไงบ้างครับจากถนนสายนี้ที่ผุพัง
เส้นนี้เป็นเส้นหลักนะครับมาจากฝรั่งเมซ่าเนาะ
อืม
มาเลเซียก็ ผ่อนเส้นนี้กัน
อืม
ถึงมันลำบากมา10 กว่าปีครับ มันไม่มีได้การรับการปรับปรุงแก้ไขเลย ถึงหลอกก่อนชาวบ้านเล็กเข้ามาทำกันเอง เสริมปูนเสริมอะไรมา ลงทุนกัน
อืม
ออกมาเทเนี่ย เกิดมาเป็นล้มไหมล่ะ
มันไม่กี่วันใช่ไหมอ่ะ
ได้มาประมาณ 3-4 เดือนนั้นนี่กับพังไงล่ะ
อืม เดี๋ยวเราเคยเกิดอุบัติเหตุจาก
ซึ่งนี้ เยอะครับเยอะครับ คนลมเยอะ
โดยเฉพาะ เส้นเลือดหลักคือเด็กนักเรียนที่ว่าช่วงเช้าที่ต้องรีบไปโรงเรียนครับ จะได้ รวดเร็วขึ้น โดยเฉพาะนักเรียนนี่ก็ มากล้นใจนี้ แล้วก็รถรับส่งนักเรียนนี่ก็ผลกระทบเยอะครับ ถ้าว่าได้มากก็ ดีมากๆครับเพราะว่าจะช่วย การสัญจร ในนุ่นใจนี้มันเหมือนกับเส้นเลือดหลัก หมู่สามหมู่สามไม่ใช่หมู่สี่หมู่ห้าหมู่หกเลยรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากมาเลเซียผ่านปะดังเบซาแต่ว่าเขาจะจ่ายทางลัดคือหลีกเลี่ยงถนนหลวงแต่ว่ามีไฟแดงไปเลย แล้วก็นี่ความแออัดของรถยนต์เนี่ยครับเขาจะส่วนมากแต่ก่อนก็จะใช้นุ่นสายนี้ครับเป็นหลัก
ฟังเสียงผู้นำท้องถิ่นเสียงชาวบ้านกันไปแล้วทีนี้มาฟังเสียงของนักการเมืองท้องถิ่นที่เขาอยู่ในพื้นที่จริงๆอย่างนายวรวีอยู่หนู หรือว่าสจ.พงษ์ครับสจ.เกต2อำเภอสะเดาต้องฟังเหมือนกันนะครับ
ชาวบ้านเน้นสมควรครับว่าให้ทำเพราะมันเป็น10 กว่าปีแล้วครับผมเข้ามาอยู่เป็นสจประมาณ4-5 เดือนครับ แต่คือตามชาวบ้านตามกำนันตามผู้นำตามทุกคนที่ผ่านสายนี้คือสายตาโพ น้ำคอกไป ลูกก้อยโค้งครับเป็นถนนเส้นเอกเหมือนกันครับอยู่ในแผนประมาณ การที่กู้2,000 ล้านด้วยครับ ว่าระ7ว่าระ8ด้วยครับ ชาวบ้านเน้นสนับสนุน เพื่อกูเบียร์มาทำถนนครับพอมันป้าไม่อยู่เลยครับป้ากันหลายคนเลย ได้วุนเบียร์ป้ากันกับนั้นชาวบ้านวุนเบียร์ป้านู้นกันเอาไม่อยู่ครับ มันต้องทำไหมอย่างเดียวครับ
สุดท้ายครับมาฟังเสียงคนนี้ครับทีเด็ดเลยสจ.เช่งศักดิ์ชัยแสงเพชรที่ตอนนี้ออกมาเปิดหน้าชนเป็นหัวหมูทะลวงฟันเรื่องเงินกู้ 2,000 ล้านบาทของอบจ.สงขลาครับที่จะเอามาสร้างมาซ่อมถนนให้กับชาวบ้านที่กำลังลำบากเรื่องถนนครับฟังครับพี่น้องครับฟัง
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับ ท่านนายกสุพิษปิฎกธรรมนะครับที่ให้โอกาสพวกผมเนี่ยสจ ไล่ต่อไล่คนนะครับที่ได้มาพบปะชาวบ้านเกี่ยวกับถนนที่ผุพังผมก็ไปมาตัวแล้วครับวันนี้ก็เลยเชิญท่านกำนันกับสจพื้นที่มาตรงนี้ถึงเรื่องโทษปากพาดพิง คนนี้ผมโทษมาตลอดครับเพราะมีทนายคนหนึ่งนะครับนะคือเขาเดี๋ยวเอาเรื่องกล้อง2,000 ล้านเนี่ยครับไปเดี๋ยวโปรโมทโฆษณาอยู่เรื่อยว่าจากนี้ ไม่ให้ทำไม่ให้กูไม่ให้ทำทั้งสิ้นแต่ผมคิดว่าผมมาแลพื้นที่ก็พี่น้องแล้ว สมควรจะกูสมควรจะทำและกูไว้พัน ข้อว่าพันทางไปนี้ทาง เข้าไปกันด้วยว่า ข้อให้ท่านทนาย ยึดให้พี่น้องชาวบ้านได้ อยู่รอดปลอดภัยเกี่ยวกับถนนด้วยและก็ขอให้มีความเจริญกับพี่น้องประชาชน คนคลองไอ้โค้งและก็คนตรงนี้
เรา
ซาเราด้วยครับ
ระวังร้องอำเภอ
อย่าขัดขวางการเจริญเติบโตของอบจ.สงขลาครับ
ฟังจบกันไปแล้วนะครับ นี่คือมุมของชาวบ้าน มุมของผู้นำท้องถิ่นที่เขาต้องการถนนที่เขารอถนนมา 10 ปี และก็มุมของสจ.ที่เขาอยู่กับชาวบ้านในพื้นที่ ฟังคนอื่นที่ออกมาท้วงติง เรื่องเงินกู้ 2,000 ล้านกันมาเยอะแล้วครับ ฟังเสียงของชาวบ้านบ้างจะเป็นไรไปแล้วครับ ทุกเสียงที่สะท้อนเรื่องเงินกู้ 2,000 ล้านบาทของอบจ.สงขลาไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยก็ล้วนเป็นเสียงของชาวสงขลาที่หวังดีต่อสงขลาบ้านเราเหมือนกันครับ